สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารครัวบ้านฉันค่ะ อยู่ที่ศีขรภูมิอำเภอศีขรภูมินะคะ นี่ข้างหลังเรานะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เป็นร้านที่บรรยากาศดีมากค่ะ ข้างหลังนี้ก็จะเหมือนเป็นอารมณ์แบบเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อยๆนะคะ ที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ จะเป็นของวินเทจต่างๆนะคะ ของโบราณโบราณ สวยๆค่ะ ข้างหลัง นี่ มา เดี๋ยวคราวนี้จะพาไปดูข้างบนนะคะ บันได ไปพร้อมกัน เดี๋ยวสะดุดบันไดล้ม นี่ค่ะ เมื่อกี้เป็นชั้นล่างนะคะ ที่รีวิวไปชั้นบน เหมาะกับการจัดเลี้ยงค่ะ นี่ ช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังอัสดงพอดีค่ะ มันก็จะสะท้อนแว่นนิดนึง ใหม่มากนะคะ หมอนยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะใช้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆ ถ้านั่งกินหมูกระทะจะฟินมากค่ะ เป็นลักษณะ นั่งพื้นกับเพื่อน ชวนเพื่อนมากินลมชมระเบียงค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงระเบียงกัน รีวิวไฟข้างหลังค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดนะคะ เริ่มเปิดไฟปิงปองข้างบนสวยมากเลย อยู่ข้างหลัง ร้านอาหารอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นข้าวที่ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเอาข้าวตรงนี้มาทำเป็นอาหารให้เรารับประทานก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ข้าวธรรมดาค่ะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ มีชาวนาอยู่ข้างหลังด้วยหนึ่งคน ฝั่งนี้เป็นข้าวธรรมดาค่ะ นะคะในส่วนนี้มีรูปปั้นช้างอยู่6ตัวด้วยกัน 5-6 ตัว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นู่นไกลๆนู้นนะคะ อีก2ตัวค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก2ตัวค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ มีทั้งโซนที่แบบสนามหญ้า โซนข้างบนระเบียง โซนข้างล่างนะคะ โซนพิพิธภัณฑ์ สระว่ายน้ำ แล้วก็โซนที่อยู่อาศัยค่ะ ครบครันในที่เดียวค่ะ ร้านอาหารครัวบ้านฉันค่ะ ส่วนชั้น2นี้ก็จะเป็นโซนที่พักนะคะ ในส่วนของที่พักก็มีฟิตเนสด้วย ค่ะ เดี๋ยวมาดูอาหารกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยยำค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูค่ะ น้ำพริกปลาทู แล้วก็ผักลวกนะคะ ปลานึ่งมะนาวค่ะ แกงส้ม ทอดมัน พร้อมอาจาดแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ น่ากินมากเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยต้นไม้อะไรมีไฟกระพริบกระพริบค่ะ ไม่ใช่ไฟค่ะทุกคนจริงๆแล้วมันคือหิ่งห้อยค่ะ หิ่งห้อยสีชมพูนะคะ อยู่กับต้นนี้ค่ะ นี่ต้นซากุระ สวยงาม
Hello.
ฮัลโหล ด้านหลังเป็นสนามหญ้าเมื่อกี้นะคะ เมื่อครู่ค่ะ
อันยอง
ที่เห็นเป็นสีตอนแรกเป็นสีฟ้าใช่ไหมตอนนี้มีไฟแล้วไฟปิงปองสวยมากเลยค่ะทุกคน
ที่เห็นข้างหลังนี่คืออะไรคะ คนไหม
โคตรนางฟ้าค่ะ